กลับมาแล้วนะครับกับช่อง แปด มวยไทย Super Champ ครับ ในค่ำคืนนี้บอกได้เลยว่ามวยของเราดูเดือดมาก ๆ นะฮะสี่คู่ที่ผ่านมาน็อกกันไป สาม คู่ครับผม โอ้โห สุดยอดจริง ๆ เลยนะฮะ มวยคู่ถัดไปเป็นคู่ที่ ห้า แล้วนะครับปะทะกันในพิกัด หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ เป็นยอดมวยแกร่งนะครับ ขุนเข่าพิฆาตจากระนองครับผมในค่ำคืนนี้นะฮะ เจอกับนักสู้จอมแลกอาวุธจากอิตาลีครับ เรามาลุ้นกันครับว่าใครจะคว้าชัยชนะไปและแน่นอนนะครับ ช่อง แปด มวยไทย Super Champ ครับสำหรับไฟต์นี้นะครับผม หากใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยท่าเตะก้านคอศอกกลับหรือเข่าลอยนะครับ แอนเตอร์ซินมอบให้ หมื่น บาท จระเข้ฟาดหางรับไปเลยครับ สามหมื่น บาทครับ Alright, everybody, and now it is time for the fifth fight of tonight between Thailand and Italy. Let's all welcome Nicole Ginzari from Italy! At thirty years of age with a record of eighteen wins ประสบการณ์การต่อสู้นี่ทุกรูปแบบประสบการณ์ของเขาสูงนะครับฟิตซ้อมมาเต็มร้อยเลยสำหรับค่ำคืนนี้ และสำหรับคู่ชกของเขาครับผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคจากระนอง และนี่นะฮะคือแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี ชนะมาแล้ว สามสิบเอ็ด ครั้งครับ อาวุธครบเครื่องวงในสุดแกร่งครับผม สไตล์ของเขานี่คือเดินหน้าท้าชน ใจสู้เกินร้อย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณสวัชชัยทองฤทธิ์
วันนี้ดุเหลือเกินครับ มวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับ สี่คู่น็อกไปสามครับ คู่ต่อไปนี่น่าจะใช้บริการไม่ครบยกเหมือนกันครับ คู่นี้ครับต่อน้ำหนักกันเช่นเดิมครับ หกสิบเจ็ด กับ หกสิบแปด กิโลกรัม
อ่ะ
แชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคกับนิโคเล่กินซารีจากอิตาลีครับ
โชว์ฟอร์มไว้สวยครับเที่ยวที่แล้วครับทางด้านแชมป์แต่ว่าพ่ายคะแนนไปนะครับถ้าแฟนๆเป็น FC วันนี้เลยได้กลับมาใหม่ครับในฐานะที่โชว์ผลงานดีครับนี่คือแผ่นหลังของแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กตราโก นักสู้จากกระเปอระนองครับวัยยี่สิบห้าปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชกมันชกสนุกครับเด็กคนนี้ครับแพ้ชนะไม่รู้สู้แหลกครับ
วันนี้แชมป์นี้ต่อน้ำหนักให้กับนักมวยอิตาลี หนึ่ง กิโลกรัมนะครับนิโคเล่กินซารีครับแชมป์ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมส่วนนิโคเล่มา หกสิบแปด กิโลกรัมครับ นี่มาจากประเทศอิตาลีนะครับวัย สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรซ้อมอยู่นู่นเลยครับอยู่ที่ค่ายบูลมวยไทยครับที่อ่าวนางกระบี่
ครับ อ่ะระนองก็เป็นจังหวัดหนึ่งครับมีแหล่งธรรมชาติสวยงามครับ ชื่อจริงของแชมป์ก็คือณทีสิทธิลักษณ์นะครับชื่อจริงของแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กตร้าโคลจากระนอง ติดตามกันได้ครับแฟนๆครับเสาร์อาทิตย์ครับบรรยากาศสดๆครับจากสนามมวยป่าตอง boxing สเตเดียมนะครับ ทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด วันเสาร์ก็ Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ วันอาทิตย์ก็ Muay Thai Super Champ ครับ หน้าที่ของอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับบนเวที
ยังรออยู่นะครับสำหรับแอนตาซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางแอนตาซินมอบให้ สามหมื่น บาทครับ วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเจ็ดคู่นี้เข้มข้นทุกคู่ครับคุณเชื้อชัยครับ
มง ครับ ก็ ไร้เกมการพนันโดยสิ้นเชิงนะครับในสังเวียนแห่งนี้ ไม่ส่งเสริมให้แฟนมวยได้เล่นการพนันด้วยนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงนาทีนี้แหละครับ เราทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาขนานแท้ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอกต้องมีเยอะๆครับมวยไทย แม่แล้วมีข่าวดีครับ จะเข้าสู่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วด้วยนะครับมวยไทย แล้วมี ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะมวยไทยด้วยครับ นี่คือการต่อยอดครับ อนาคตเร็วๆนี้จะเห็นคนมวยเป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องส่งเสริมศิลปะมวยไทยครับด้วยการดูมวยไทยครับ โดยเฉพาะช่องแปดครับเน้นในเรื่องของศิลปะครับ
อ่านี่คือรากหญ้าของคนไทยขนาดแท้ แต่ว่าชาวต่างชาติเขาศรัทธาแล้วก็หลงไหลนะครับ ยกมือไหว้แบบคนไทยได้ก้มกราบได้ครับครบสามยก ใช้อาวุธแบบมวยไทยได้อ้าวครับต่อยท้องเลยครับฟิล์มทางด้านของแชมป์ครับ นิโคเล่ถีบหน้าไปสองทีครับชักยั่วแล้วครับ ทักทายผมแรงเหลือเกินครับพี่
ก็อัดอั้นตันใจตั้งแต่ไฟที่แล้วนะครับสำหรับแชมป์ครับแพ้ไปแบบสนุกครับ วันนี้กลับมาใหม่ต้องการชัยชนะครับ
ชุดเดียวกับหนุ่ม เทศกิจ มาชุดนั้นสามคนต่อยมันทุกคนเลยครับเอาละครับเดินแล้วครับทางด้านแชมป์อ้าว ปากประตูภาคใต้ครับระนองอ้าวลุยลุย ลุยถีบหน้าแม่ต้องระวังครับ มีคาราเต้มี front kick มี back kick
แข่งหน้าไกลยาวเหลือเกินครับแม่เจอหมัดของแชมป์เข้าไปครับต้องถอยเลยครับ
เอาครับ ตัดซ้ายลำตัวขวาจิ้มกระโดงคางมาแล้วค่อยๆนวดค่อยๆแต่งซ้ายงัดเข้าไป
แม่มีสิทธิ์ไม่ครบยกอีกคู่หนึ่งเลยครับ
อ่ะเป็นไปได้หมดครับเรื่องของเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ ไม่ต้องมายืนแต่งองค์ทรงเครื่องครับ ไม่มีหน้าเสือไม่มีโอ้ยถีบหน้าเก่งเหลือเกินครับ นิโคเล่ จากบลูมวยไทย แม่เอาสามเหลี่ยมหนีออกมาไหมพลิกตัวเป็นหรือเปล่าอยู่สามเหลี่ยมครับต้องพลิกออกมานะครับ ไปยืนสามเหลี่ยมนี่เป็นมุมอับครับ
เจอเข่าของแชมป์เข้าไปนี่ต้องเรียกว่ามีอาการแล้วครับเมื่อสักครู่ โอ้โหหลุดเตะหน้าอันตรายครับ
ลูกนี้ ลูกนี้ลูกทีเด็ดนะครับน็อกได้นะครับถีบเข้ากระโดงคางแบบนี้ แม่เตะงัดเตะเสยเข้ากระโดงคางนี่เพลินๆหลับนะครับต้องระวังครับทางด้านของแชมป์
กาดต้องสูงเลยครับกาดต้องแน่นครับแชมป์
เตะแหวกกาดเข้าไปเลยเอาปากซอกอีกเอา แม่จะโมโหใจร้อนไม่ได้นะครับเจ้าแชมป์
เดินเข้าใส่เหมือนเดิมครับแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโค สายหน้ามาแล้วครับนิโคเล่ แม่แก
เดินเร็วขึ้นเดินขยับเร็วขึ้นครับบีบพื้นที่แล้วครับแชมป์ซ้ายหน้าดีดไป
โอ้โห
โอ้ใช้ได้เลยครับนิโคเล่ ไม่ธรรมดาครับวัยสามสิบแล้วครับดูสภาพร่างกายเนื้อตัวครับ
อาวุธจุกจิกเลยครับนิโคเล่
ดีดไปเรื่อยครับ อ่าครับเกร็งลำตัวไว้รอสวนครับรอสวนต้องระวังนะครับแชมป์จังหวะสองพุ่งเข้าไปนี่อาจจะเจอศอกเจอหมัดได้อ่าครับผ่านยกแรกครับ
กลับมาชมกันต่อครับ ยกแรกก็เรียกว่าโอ้โหออกอรรถรสแล้วครับคู่นี้ครับแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคกับนิโคเล่กินซารีจากอิตาลีครับ
แม่เป็นนักมวยอารมณ์ดีทั้งคู่ครับยังมีรอยยิ้มมุมปากเล็กๆครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือว่านิโคเล่ดูภาพช้าครับนี่ครับโอ้โห แม่ ถ้าเป็นปากใต้กลับไปนี่กินน้ำชุบไม่ได้เลยครับปากแตกนะครับแบบนี้แสบๆคันๆครับนี่ครับ ดีว่าโดนปากครับเข้ากระโดงคางนี่น็อกได้ครับ นี่เข้าสามเหลี่ยมครับคุณมารุตครับ ยัดด้วยซ้าย
หมุนออกมาไม่ได้ครับนิโคเล่ นี่ครับปักศอกไปบริเวณกลางกระหม่อมครับดีว่ายังไม่แตกนะครับ
ต้องระวังนะครับลูกเตะ เตะแบบเสยภาษามวยไทยครับเตะยัดมาจากด้านล่างครับเตะงัดจากกระโดงคาง อ่าครับลุ้นกันต่อครับยกที่สอง บรรยากาศสดๆครับสนามมวยป่าตอง boxing สเตเดียมผลงานของสมนึกพัฒบุรี หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่มวยหญิงก็ติดต่อสาวสิงห์สโสภิตได้เลยครับ นี่คือเกมการต่อสู้ล้วนๆที่ส่งเสริมทำมวยไทยให้เป็นกีฬาขนานแท้ครับ ไม่มีเกมการพนัน
เดินหน้าติดครับพยายามบี้วงในเลยครับทางด้านของแชมป์ รวบมาล็อกได้ ดูครับนิโคเล่ก็สู้เหลือเกินครับ ไม่แน่ครับโดนเข่าเยอะๆนี่อาจจะสารภาพได้ครับโอ้โหหมัดขวายาวๆ
เอาครับ ต้องมีกลยุทธ์ครับ ใกล้นิดชิดหน่อยครับพัวนัวพัวพันไปเรื่อยโอ้ยโดนถีบหน้าอีกแล้ว แม่ถีบเก่งจริงๆครับ ถ้าเป็นภาษามวยไทยก็บาทารูปพักครับแต่บางทีบางครั้งเตะเสยขึ้นไปครับ เฉียวเฉียวกระโดงคางโดนปากโดนจมูกอะไรประมาณนั้นครับ
วันนี้โดนลบเหลี่ยมพ่อกำนันไป สองสาม ครั้งแล้วครับ ยิงเพิ่มความเดือดนะครับตอนนี้แชมป์ แหมประกบในได้ก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
นี่ครับความศรัทธาของชาวต่างชาติครับ กับศาสตร์ศิลป์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแม่ถีบเก่งจริงๆครับนิโคเล่
แม่แกถีบเป็นแยบเลยครับ อ่ะมาลุ้นวงในครับ
ต้องบี้ให้หนักครับแชมป์ต้องบี้ให้หนักครับ ข้อสำคัญครับ หน้าอย่านิ่งครับ เล่นไหลโยกไหลไปด้วยครับยืนหน้านิ่งๆเดี๋ยวโดนอีกครับ
แม่สู้ในเลยครับนิโคเล่ไม่กลัวครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นิโคเล่จากอิตาลีรายนี้บลูมวยไทยส่งเข้าประกวดอ้าวสู้ในแล้วคีบแล้วแชมป์ เสียบยัดไส้
เอาตีต้องตีให้เจ็บนะครับแชมป์ครับ ต้องต่อเนื่องโอ้โหแต่ว่าบิดหนีได้เก่งจริงๆครับนิโคเล่
แม่ต้องมีลูกนำไปก่อนครับเคาะสีข้างบ้างครับเคาะชายโครงต่อยโค้งหัวใจไปบ้าง โอ้ยสามสิบยังแจ๋วจริงๆครับนิโคเล่ พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ นี่ครับ ร่างกายความแข็งแกร่งร่างกายเจ็ดสิบอาวุธฝีมืออีกสามสิบอ้าวมาสิ
เครื่องเริ่มติดนะครับแชมป์เดินเข้ามาแอบแต่ต้องระวังครับระวังแข้งซ้าย
โอ้กลายเป็นคู่ดีไปเลยครับคู่นี้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับ นี่คือความภาคภูมิใจของทีมจัดการแข่งขันครับ นี่นะครับมนต์เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ครับอาวุธล้วนๆใครปรุงแต่งได้ดีที่สุดแก้ปัญหาได้เก่งที่สุดครับ
ต่อยลำตัวครับแต่ว่าเกรงให้ต่อยเลยครับนิโคเล่ไม่กลัวครับ
แม่ทีเดียวนี้เอาไม่อยู่แล้วครับนิโคเล่ ดูระบบหายใจยังดีอยู่ครับโอ้ถีบยับเป็นยับเลยครับนี่ครับโอ้ยถีบกวนอารมณ์ครับแบบนี้
ยิ่งโดนแกก็ยิ่งเดินเลยครับทางด้านแชมป์ แม่ถีบนี่รวมๆสิบกว่าครั้งเลยครับโอ้โหหมัดขวาอัดเข้าไปครับแต่ว่ายังเฉยๆครับ จิ้มลำตัวมีศอกสู้ครับนิโคเล่
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับนิโคเล่จากอิตาลีบลูมวยไทย
สองยกที่ผ่านมาครับโอ้โหเรียกว่าสาดอาวุธกันอย่างกาสาดน้ำสงกรานต์เลยครับ โดนทั้งคู่นะครับทั้งแชมป์แล้วก็นิโคเล่ครับแต่ว่าด้วยน้ำอดน้ำทนนะครับท่าทรหดของทั้งคู่ครับยังยืนอยู่ได้
ต้องชื่นชมนะครับดีทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะนิโคเล่รายนี้ลูกถีบครับโอ้โหดูครับช็อตสวยๆทางช่องแปด ถีบเป็นยับเลยครับ ดูครับทำลายจังหวะตัดจังหวะของแชมป์ได้ดีนะครับ แต่แชมป์ก็อย่างที่ว่าครับมวยต่อยสนุกอยู่แล้วครับกล้าลุยกล้าแลกครับ วัยยี่สิบห้าปีกระเปอระนองครับเด็กคนนี้ ดูครับ นี่ครับยัดไส้สู้ วงในในตีได้เจ็บๆนะครับทางด้านของแชมป์แต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ ลูกถีบลูกเย็บถีบเป็นเย็บแล้วครับพูดง่ายๆนี่ครับตัดลำตัวหนักๆยังทนได้ครับ
อย่างกับต่อยไปที่ตึกเลยครับ
แม่กลายเป็นของดีเลยครับคุณ นี่ครับมาอีกแล้วครับ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากันแต่ว่าลูกถีบแม่กลายเป็นลูกจุดเด่นของนิโคเล่ครับ อ่าครับยกสุดท้ายดูแล้วสูสีครับคู่นี้ น่าจะชิงกันยกนี้แหละครับ มารยาทดีจริงๆครับตั้งแต่วันแรกครับแชมป์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก่อนจะชกคู่ต่อสู้ที่แกไหว้ซะก่อนครับ
นี่ครับแต่พอสับมือเสร็จปุ๊บก็ประกบวงในเลยครับ ชวนทางด้านของนิโคเล่แลกเข่า โอ้โหล็อกมาตีเลยครับตอนนี้ครับ เป็นฝ่ายชวนทะเลาะบ้างครับนิโคเล่
แต่ถ้าวงในนั้นแชมป์ตีเจ็บกว่าครับ อยู่ที่วงนอกแล้วจะเติมอะไรเข้าไปก่อนจะถึงตัว แม่ไปขึ้นคอนี่ใช้พลังเยอะครับต้องลงเอวครับทางด้านของแชมป์
ชีวิตคือการต่อสู้ครับยังเดินเข้าหาครับแชมป์ เจอตัดลำตัวเหมือนกันครับ เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับนิโคเล่
นี่ครับกีฬาสร้างคนครับคนสร้างชาติ สู้กันเต็มที่สุดท้ายสวมกอดก้มกราบกันครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย อ่าครับคึกคักเหลือเกินครับนิโคเล่ดูครับกระตุ้นตัวเองครับแม่ มีความสุขครับโดนเตะโดนต่อย มันต้องอย่างนี้ครับทางช่องแปด บรรยายแล้วมีความสุขไม่ต้องกดดันไม่มีเกมการพนันครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างว่ากันตามอาวุธที่ออกครับเข้ามาโอ้โหเข่าซ้ายตีเต็มยอดอกครับ กว่าแชมป์จะคืนได้ครับโดนไปก่อนสามเม็ดครับได้กลับมาหนึ่ง
อ่าครับต้องเดินบ้างครับนิโคเล่ไปถอยหลังนี่อาจจะไม่ถูกโฉลกครับต้องเดินครับนิโคเล่ครับ สังเวียนนี้ต้องเปิดเกมเปิดเกมกระทำ แม่ มารยาทดีจริงๆครับ ถีบโดนกระจับก็ยังไหวครับแชมป์ จะเอาถ้วยยอดเยี่ยมมารยาทดีงามนะครับเอา อย่าหยุดครับอย่าหยุดครับทำได้ต้องทำหนึ่งนาทียี่สิบแม่ back kick
ไม่โดนครับแหมไกลเกิน มีศอกงัดเหมือนกันครับแชมป์ แต่ดูครับยิ่งโดนยิ่งคึกครับนิโคเล่ พยายามหาจังหวะครับสาดแข้งซ้าย แชมป์ต้องอย่าหยุดนะครับ
โอ้ยแทงสายสวยครับลูกนี้ อ่าเริ่มจะตีเจ็บขึ้นแล้วครับ
มัวไปหยุดดูนิโคเล่เต้นไม่ได้นะครับ ต้องคึกคักครับ ถีบมาเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับประกบในนี่นิโคเล่ชิงตีก่อนเลยครับไม่ต้องแต่งตัวนานถีบได้นี่ตีเลย
อ่านี่ครับช่วงแขนช่วงขาก็ยาวครับนิโคเล่ ยกทีเดียวเนี่ยถึง หน้าอกถึงชายโครงครับ โอ้แต่ว่านี่ครับจังหวะเสียบแหลมๆเจ็บๆของแชมป์ครับลากมาตีพลิกอ้าวลูกนี้สวยครับ
โอ้เหนื่อยแทบขาดใจครับทั้งคู่ครับใช้แรงเยอะครับ ยังขยโยกขยเยกเข้าหาครับ
หลายหลายคนบนอุบเลยครับต่อยสามยกที่นี่เหนื่อยกว่าต่อยห้ายกครับ อ้าวครับตะแคงข้างซะแล้วหวดก้นไปทีนึงครับ กระแทกด้วยเข่าครับ เริ่มตีเห็นขึ้นนะครับทางด้านของแชมป์ โอ้แต่ว่านิโคเล่นี่แกคึกจริงๆครับดูครับ
กำลังใจดีนะครับโอ้โหต่อยได้ทำได้ในพี่เลี้ยงเฮรับครับ ผ่านยกสามครับโอ้โหปรบมือให้ทั้งคู่เลยครับ
ไวอีกครั้งหนึ่งครับแชมป์อาวุโสน้อยกว่านะครับแล้วดูครับมารยาทดีจริงๆครับเด็กคนนี้ แม่เป็นจอมวันทาสิบทิศไปแล้วครับ
แม่อย่างนี้ต้องว่าแข่งกับกงจักรปอเปาอินเลยครับ
แกภูมิใจมากครับนิโคเล่ กินซารีนะครับนักมวยจากอิตาลี อ่ะดูไฮไลท์ภาพรวมๆครับเชิญครับคุณมารุต
นี่ครับแหม่ช่วงวงในครับตีได้เลยครับทางด้านของนิโคเล่ครับไม่ต้องรัดนานไม่ต้องแต่งตัวนานครับ มาท่าไหนได้หมด นี่ครับจิ้มลำตัว พยายามจะคืนหมัดเหมือนกันครับแชมป์ แต่ดูวงในครับโอ้โหตีได้แข็งแรงครับ นิโคเล่
แม่กว่าจะถึงตัวนี่ต้องลงทุนครับทางด้านของแชมป์นี่ครับทีมเข้ากระจับไม่เห็นจะผิดกติกาครับแกก็ไหว้ขอโทษครับ โอ้โห ดีว่าอยู่ระนองครับถ้าอยู่นครศรีธรรมราชนี่น้องใหม่เมืองคอนเลยครับจอมมันทาสิบทิศ นี่ครับลูกนี้ครับ แม่กดลงไปกระทุ้งเข่าครับจบแล้วก็กระไหว้อีกทีนึงครับโอ้โหมารยาทยอดเยี่ยมจริงๆเด็กคนนี้พบคุณกายครับออกหน้าไหนครับ
เอาละฮะหลังจาก สาม ยกเต็มๆนะครับแลกกันไปแลกกันมานะครับลุ้นมากๆเลย ฝ่ายหนึ่งก็ต่อยแม่นอีกฝ่ายหนึ่งก็ถีบเก่งมากเลยนะฮะตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้ว และผู้ชนะในไฟต์นี้ได้แก่ and your winner goes to the red corner แชมป์ฟิล์มกรองแสง Extra Cold นะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับแชมป์ฟิล์มกรองแสง Extra Cold นะครับ แต่ส่วนสำหรับนิโคเล่เกนซารีนะครับก็ สุดยอดครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์